ลายเสื้อที่ชอบที่สุดในดาบพิฆาตอสูร
ชิโนบุเห็นไหมเห็นเสื้อไหม
ยังไม่ได้เริ่มถามเลย
อ่า
เอาคู่แรกโอบาไนลายดำขาวกับเรนโงคุเสื้อคลุมลายไฟ
เอาเรนโงคุเพราะว่ามัน fire ไง
เรนโงคุลายไฟกับเนซึโกะ
ผมชอบลายของเนซึโกะมากกว่ามันมีแบบผ้าคาดอะมันสวยดีมันใส่ผ้าคลุมน่ารัก
ずこ起きたか。
เนซึโกะกับเซนอิสึ
เนซึโกะเนซึมันดูเหลืองๆ
เนซึโกะกับชิโนบุ
ไม่ต้องถามดูเสื้อผมเห็นปะโอ้โหชิโนบุดิวะ
ทำไมครับ
ก็มันสวยไงมันสวยอ่ะชอบ
ชิโนบุกับหมูป่าอิโนสึกิ
หมูป่า
หมูป่ามันไม่มีเสื้อ
อ๋อไม่มีเสื้อ
เออหมูป่า
เอาชิโนบุชิโนบุ
ชิโนบุกับคามาโดะทันจิโร่
ชิโนบุ
ชิโนบุกับเสื้อของกิยู
บอกเลยว่าผมชอบเสื้อกิยูมากกว่าแล้วคือเสื้อกิยูเนี่ยจริงๆมันมี story ก็คือเสื้อที่มันแบ่งครึ่งอ่ะมันเป็นเสื้อของเพื่อนของกิยู
เสื้อของกิยูกับเสื้อคลุมลายวาลีสีฟ้าทันจิโร่
เฮ้ยลายนี้แม่งลืมไปเลยมันเป็นเสื้อตอนเริ่มเรื่องเลยจริงๆลายนี้สวยนะเออผมชอบลายนี้เอาทันจิโร่นี้ดีกว่า
สรุปคือชอบเสื้อคลุมนี้มากที่สุด
สีฟ้าทันจิโร่
แล้วถ้าอยากมีเสื้อสวยๆในการ์ตูน Demon Slayer นี้ต้องทำยังไงบ้างครับพี่เบส
อ๋อไม่ยากครับผมเพียงแค่คุณติดต่อ Anajak T-Shirt มานะครับผมไม่ว่าจะเป็นงานสกรีนแบบไหนลายแบบไหนเราก็สามารถทำให้คุณได้หมดเลยนะเพียงแค่คุณติดต่อมาหาเรานะครับผม